สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Channel K ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Squishy Collection นะคะ ก็เราได้รีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรารีวิวไม่ละเอียดนะคะ ก็เลยมีคนมาบอกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูแบบละละเอียดกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบ ยี่สิบสาม นาฬิกา ยี่สิบสามนาทีนะคะ ก็ ใครยังไม่นอนบ้าง เราเป็นพวกติ่ง got seven ไงก็เลย เราชอบนอนดึกเพราะเราอ่านนิยายเกี่ยวกับ got seven อยู่นะคะ บางทีก็ เกี่ยวกับ เอ็กโซ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกค่ะก็จะเป็น มันนะคะ บางทีตีห้าเรายังไม่นอนอ่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเป็ดนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น ไส้กรอกนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็น มินิโดนัทนะคะ ต่อไปค่ะเป็น มิดมีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแตงโมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นแมวน้ำนะคะ อันนี้เป็น สับปะรดนะคะ อันนี้เป็น มาการองนะคะมินินะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้อะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็น เมลอนนะคะ เมลอนบันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสกุชชี่อันนี้ได้มาจากสวนน้ำหาดใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ไซส์กลางนะคะ นี่นะคะ ไซส์กลางนะ ต่อไปเป็นสกุชชี่ water นะคะ เป็นสกุชชี่น้ำเนาะ อ่า ต่อไปค่ะก็จะเป็น มินิ มินิอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้อยู่นานมากๆแล้วนะ
ขีปนาวุธเข้าถล่มฐานทัพอากาศของซีเรีย
ก็เลยตำหนิเยอะไปหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เก้า คน
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นเนื้อค่ะ
และในการนี้รัสเซียออกมาประณามการโจมตีว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งยังกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้อีกด้วย
เป็น ซาลาเปาคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นมินิโดนัทนะคะ
การโจมตีเกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้า น ทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นซีเรีย หรือเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาในไทย
ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไข่กุเดตามะนะคะนี่ก็จะเป็นแท็ก
ขีปนาวุธโทมาฮอคจำนวนห้าสิบเก้าลูก
อ๋ออันนี้เป็น
ยิงขึ้นจากเรือพิฆาตสองลำของสหรัฐที่ลอยอยู่ในน่านน้ำตอนบนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เป็นพวงกุญแจนะคะขออภัยด้วยค่ะพูดผิด ต่อไปนะคะก็จะเป็น
โดยมีเป้าหมายคือฐานทัพอากาศเทรัสใกล้กับเมืองฮอมซึ่งเป็นฐานทัพที่ซีเรียส่งเครื่องบินรบไปโจมตีกลุ่มกบฏในจังหวัดอิดลิบ
มินิ มิ นิ แพนด้าบันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
ผลการโจมตีทำให้รันเวย์ของสนามบิน โรงเก็บเครื่องบิน หอควบคุมการบิน คลังอาวุธและจุดเติมน้ำมันได้รับความเสียหาย
เป็นคัพเค้กนะคะ
เครื่องบินรบทั้งหมดไม่สามารถขึ้นบินได้
ไม่มีลายเส้นนะคะเพราะมันเป็นของก๊อปค่ะ
รวมทั้งมีพลเรือนเสียชีวิตเก้าคน
ถ้าของแท้มันจะมีลายเส้นตรงนี้แต่ว่าของเราไม่มีนะ
คนเจ็บสี่คน ขณะที่ก่อนหน้านี้กองทัพแถลงมีผู้เสียชีวิต
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
หกคน เป็นทหารอย่างน้อยสามนาย
นี่เป็นสาย สาย
ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐแถลงถึงเหตุผลในการสั่งโจมตี
ไม่ยืดนะคะสายสีดำ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเลมอนนะคะ
ว่าเพื่อหยุดยั้งการก่อการเหตุและเกิดทางเลือกในซีเรีย
กลิ่นหอมมาก
หลังเป็นเหตุโจมตีในเมืองข่านเชคคุน
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ซึ่งเป็นพื้นที่ของกบฏในจังหวัดอิดลิบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยฝ่ายกบฏกล่าวหารัฐบาลว่าใช้อาวุธเคมีโจมตีจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ชิ้นนี้นะคะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อปลาหมึกย่างนะคะ
แปดสิบหก คน แต่ทางรัสเซียไม่เชื่อโดยมองว่าอาจเป็นการโจมตีสู่คลังอาวุธของฝ่ายกบฏที่ใช้เก็บอาวุธเคมีมากกว่า
เป็นด้ามไม้แบบนี้นะ
จึงอยากให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อน
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
ปฏิบัติการโจมตีของสหรัฐได้รับเสียงชื่นชมจากฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรีย
เป็นเอ่อ คัพเค้กแบบถ้วยนะคะแบบ
ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษออสเตรเลียฝรั่งเศสเยอรมนีและซาอุดิอาระเบีย
แบบถ้วยพัส ถ้วยเป็นเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ
ขณะที่ผู้นำจีนเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะทำให้สถานการณ์ในขณะนี้เลวร้ายลง
ไม่ใช่เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ โหนิ่มแบบ นิ่มๆนะคะ แต่มันไม่สโลนนะคะ
ขณะเดียวกันด้านอิหร่านและรัสเซียได้ออกมาประณามการโจมตีในครั้งนี้
อันนี้เป็น มินิ
โดยรัสเซียเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเปิดประชุมในเรื่องนี้และเตือนสหรัฐให้เตรียมความพร้อมรับกับผลเสียที่จะตามมา
แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น บอมบอมบูรินนะคะถือโดนัทค่ะ
โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียกล่าวว่า
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
นี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและละเมิดอธิปไตย
ชิ้นนี้นะคะ
ซึ่งรัสเซียได้ระงับข้อตกลงว่าด้วยการแบ่งปันข้อมูลเส้นทางบินในซีเรียทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันทางอากาศ
เป็นข้าวโพดนะคะนี่ก็จะเป็นแท็กนะคะแท็กที่เราทำเองนะ
และได้ย้ำว่าการกระทำในครั้งนี้ย่อมมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในอนาคตอย่างแน่นอน
โอเคมันตกไปแล้ว ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนะคะ
ส่วนซีเรียได้ประณามการโจมตีของสหรัฐว่าขาดความนึกคิดและความรับผิดชอบ
เป็นดังโง่คิตตี้นะคะมีสามชั้นนะคะนี่นะ
ไม่มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
มันคล้ายๆลูกชิ้นแหละแต่ว่า
และยังบ่อนทำลายปฏิบัติการการต่อต้านการก่อการร้ายของกองทัพซีเรีย
เราเรียกดังโง่ ช่างมันเถอะค่ะ โอเค ต่อไปค่ะก็จะเป็น
ซึ่งมีการให้เห็นว่าสหรัฐ
สกุชชี่ขวดนมนะคะเห็นไหมเพิ่งซื้อมานะคะมันยังขาวอยู่เลยเนาะ
สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ รวมถึงกลุ่มนักอิสลามและกลุ่มอัลนุสราฟรอนต์ ขณะที่สถานการณ์ภายในของสหรัฐเอง
มีแพ็กเกจสองชั้นด้วยเราบอกให้ว่าร้านที่เราไปซื้อมาเนี่ย
ก็มีเสียงท้วงติงจากวุฒิสมาชิกบางส่วน
ดีมากๆเลยนะ เพราะบางร้านเนี่ยเด็กจะบีบเยอะใช่ไหมแล้วก็มันจะได้ตำหนิมาเยอะด้วยแต่อันนี้ใส่แพ็กเกจไว้สองชั้นมันก็เลย
ทั้งจากพรรคเดโมแครตและรีพับลิกัน ซึ่งต่างมองว่าการกระทำในครั้งนี้จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรสก่อนตามรัฐธรรมนูญ
ไม่มีตำหนินะคะ อันนี้นะคะเป็น
ไม่เช่นนั้นจะมีความผิดตามกฎหมาย
บันเลิฟนะคะ
เนื่องจากเป็นปฏิบัติการทางทหาร
ต่อไปค่ะเป็น ไอศครีมโคนนะคะ
และสหรัฐไม่ได้ถูกซีเรียโจมตีก่อน
นี่นะ
โดยทางสภาต้องการคำอธิบ จากทรัมป์ถึงการตัดสินใจในครั้งนี้
ต่อไปค่ะก็จะเป็น มินิปลาทารายากินะคะ
ศาลสั่งลงโทษและยึดรถของกลางชายที่ขับรถขวางการสัญจรผู้อื่น
ใครนับได้กี่กี่ชิ้นนะคะอย่าลืมบอกเราด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะเป็น
ติดตามพบกับข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นรอบ
บันนะคะ
เกิดเหตุคนขับรถบรรทุกพุ่งชนคนบนถนนดรอตนิงกาตันซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน
ชิ้นนี้เป็นโดนัทนะคะ
จากนั้นขับพุ่งชนทะลุหน้าต่างห้างสรรพสินค้า
เอ่อชิ้นนี้เป็น
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามคนและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก
โดนัทสีส้มนะคะ ชิ้นนี้เป็นมินิบันแสนเก่าเก่ามากๆเลย
เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาในไทย
ได้มาตอนราคามันอยู่ที่สิบบาทอ่ะ
เบื้องต้นตำรวจเชื่ออาจเป็นการก่อการร้าย
อืม ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
เจ้าหน้าที่เร่งเข้าตรวจสอบอาคารโรงเรียนเก่าที่อยู่ระหว่างรื้อถอนภายในซอยประชาสงเคราะห์
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
สิบหกเขตดินแดง
เอ่อเป็นอุ้งเท้าแมวเนาะ
หลังทรุดตัวทับรถแบ็คโฮที่กำลังรื้อถอนและดึงรั้งเสาไฟฟ้าในซอยล้มแปดต้น
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นมันฝรั่งนะคะ
เบื้องต้นอาคารเป็นพื้นที่อันตราย
แสนสโลว์
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
ส่วนการไฟฟ้านครหลวงเร่งเข้าตรวจสอบเพื่อป้องกันแจกกระแสไฟ
แยมโรลไซส์จัมโบ้นะคะ
พันจ่าอากาศเอกสุริยดิษฐ์จรัสคิดเจริญหรือจ่าเจตเมือง
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
เจ้าของค่ายมวยแห่งหนึ่งผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่าประธานกรรมการเทคนิค
อันนี้เป็นเอ่อ
และยิงรปภสนามมวยลุมพินีเสียชีวิต
ฮันนี่โทสนะคะ
ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ต่อไปค่ะก็จะเป็นพีชนะคะ
ซึ่งตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน เนื่องจากเกรงว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
ศาลพระโขนงสั่งขังสิบห้าวัน พักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หกเดือนปรับห้าพันบาท
ฟักทองนะคะ
และยึดรถของกลางของนายประสงค์เรืองสิริกุลชัย
ชิ้นต่อไปนะคะเป็นชิ้นที่เรารักมากๆเลยนะคะเป็น
หลังมีพฤติการขับรถยนต์ทะเบียนสฤษีมม้าหกเก้าหกสี่กรุงเทพมหานคร
บิ๊กบึ้มตัวนี้
ปาดไปมา ฉากขับรถกลางถนนสวนดอกเขตประเวศจนทำให้รถที่ขับขี่ตามหลังมาไม่สามารถขับแซงไปได้
มันไม่ใช่ของแท้นะคะขอบอกไว้นะที่นี้ก่อนนะ เราขอบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ของแท้แต่เนื้อมันซอฟต์มาก
ล่าสุดศาลอนุญาตให้ประกันตัววงเงินสามหมื่นบาท ตำรวจควบคุมตัวนายคมสันโตทิมผู้ต้องหาคดีพยายามข่มขืนหญิงสาวชาวเมียนมาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังให้การรับสารภาพเพราะจำนนต่อพยานหลักฐาน
เนี่ย เนื้อมันซอฟต์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะ
จากนั้นจึงนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
นี่เห็นไหมมันเป็นพวงกุญแจอะพวงกุญแจ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอเวลาอีกสองวันในคดีระเบิดหน้ากองสลากถนนราชดำเนิน
มันทำให้เป็นรอยแบบนี้เราก็เลยดึงมันออกไปนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นรอยมากกว่านี้เห็นไหมมันเป็นรอยพวงกุญแจนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบและไม่ขอลงรายละเอียดเพราะยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
นิ่มสโลว์มากนะคะ
และหากมีคืบหน้าก็จะดำเนินการทันที
แล้วก็หอมด้วย แล้วเวลาเราบีบลงไปเนี่ย
นางสาวปาริสาจงเลื้องกลางนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุรถทัวร์ตกเหวที่จังหวัดปราจีนบุรีระหว่างเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดจันทบุรีหายแล้ว
เนื้อเหมือนของแท้มากๆเลยนะคะ นี่นะคะซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถือว่าเนื้อดีมากๆเลยตั้งแต่ซื้อมานะคะ
ครอบครัวขอบคุณแพทย์และทุกฝ่ายที่ระดมเงินช่วยค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งช่วยบริจาคเลือด
ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น หมีคุมะ นะคะ
ซึ่งขณะนี้พักฟื้นที่โรงพยาบาลหลังเข้าผ่าตัดสะโพก
ต่อไปค่ะเป็นมินิออนเซ็นบันนะคะ
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชิ้นต่อไปนะคะเป็น
นอกจากกรณีของนางสาวปาริสาแล้วยังมีนักเรียนที่บาดเจ็บและครูที่เสียชีวิตอีกหลายรายที่ได้จัดสรรงบเยียวยาแต่ยอดเงินเหลือไม่เพียงพอผู้ที่ต้องการช่วยเหลือสามารถบริจาคได้ที่กองทุนช่วยเหลือครูนักเรียนโรงเรียนพังกุยพัฒนศึกษา
แอปเปิลนะคะแอปเปิลแดงนะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นนี้นะคะ ราคา อ๋อ อันนี้ ซื้อมาราคายี่สิบเก้าบาทนะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาคำนวณ
เราลืมแล้ว
เลขที่บัญชีออมทรัพย์สี่หนึ่งห้า
ซื้อมาถูกมากๆเลยนะแบบ ดูตำหนิสิ
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
คืออันนี้น้องเราทำแหละ
สี่แปด
นี่นะ อันนี้น้องทำ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดว่าการใช้จ่ายช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะมีเงินสะพัดกว่า
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
คิตตี้นะคะ
ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท
ต่อไปค่ะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ
หรือร้อยละสองจุดห้า ส่วนใหญ่เป็นการท่องเที่ยวในประเทศร้อยละเก้าสิบ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ต่อไปค่ะเป็นแพนเค้กคูมะนะคะ
ที่เหลืออีกร้อยละสิบเป็นการเที่ยวต่างประเทศ
ต่อไปค่ะเป็น
ส่วนค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่
มินิ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
โดนัทคิตตี้นะคะ ชิ้น
หัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นแถลงในวันนี้ว่า
อันนี้เป็นเอ่อ เนี่ยค่ะมีแท็กนะ
รัฐบาลญี่ปุ่นจะขยายเวลาในการใช้มาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวต่อเกาหลีเหนือ
แท็กเป็นของก๊อปนะคะ อันนี้ของของก๊อปนะคะ
ออกไปอีกสองปี
ก็ตามชื่อคลิปเลยนะไม่มีของแท้นะคะ
เพื่อตอบโต้กรณีเกาหลีเหนือทดลองยิงจรวดข้ามทวีปเมื่อวันพุธ
โอ้ยขออภัยด้วยนะคะ
โดยมาตรการคว่ำบาตรเมืองท่าของญี่ปุ่น
กล้องตกแบบนึงนะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ
จากเหตุการณ์รถบรรทุกพุ่งชนที่สวีเดนล่าสุดทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มแนะนำคนไทยที่อาศัยและมาท่องเที่ยวในกรุงสต็อกโฮล์ม
นี่นิ่ม slow มากเลยนะ
ให้เพิ่มความระมัดระวังและสังเกตสิ่งผิด
ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นของ Master Garden แท้หรือเปล่านะคะ
ปกติรอบข้าง รวมถึงติดตามข่าวสารจากเพจท้องถิ่นสวีเดน
มันมีสายอันนี้ด้วยนะคะสายสีดำๆอ่ะ
และเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะหากมีเหตุฉุกเฉินก็ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เราว่าไม่ใช่ของแท้แหละ เพราะราคามันถูกมากๆเลย ต่อไปเป็นชิ้นนี้นะคะเป็น มินิมาการองนะคะ
และข่าวท้องถิ่นคืนนี้ปิดท้ายด้วยภาพความสวยงามของนกยูง
ชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็นไข่กุเดทามะ
ที่เลี้ยงไว้ในวัดไผ่หลาดอำเภอเมืองยูงจังหวัดสระแก้ว
เอออันนี้เป็นไข่เจียววุ้นนะคะขออภัยด้วยนะคะ
ซึ่งกำลังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนแห่งใหม่
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
จากการเลี้ยงนกยูงแบบปล่อยแบบอิสระทำให้นักท่องเที่ยวสามารถไปเดินชมความสวยงามและถ่ายภาพนกยูงได้ทุกบริเวณ
เป็นมินิเออร์ซับนะคะ
คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะเป็น โดนัทสีฟ้าค่ะ เป็นโดนัทสีเหลืองนะคะ ราดซอส ราดซอสแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นสกุชี่ยางนะ ต่อไปเป็นเอ่อ เห็ดนะคะ ต่อไปเป็นแพนเค้กคาบิบาราซานนะคะ ต่อไปค่ะเป็นคัพเค้กสีนี้นะคะ โอ้ย ไอ้นี่มันติด ขออภัยด้วยนะคะ คือเราจะไม่ถ่ายใหม่แล้วนะ เราเราจะบอกว่าเราไม่ถ่ายใหม่แล้วนะ คือเห็นไหมมันมัน คือแบบที่ตั้งกล้องเรามันกากมากเลย
เพชรรามาคืนนี้
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ
กับดาวท่าพระจันทร์จากเดือนฟ้า
ตั้งกล้องไม่ดีไงขออภัยด้วยนะคะ
มาฟังแนวคิดรวมถึงแนวทางการลงทุนอย่างไรให้ปลอดภัย
นี่นะคะ
และเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย
โอเคต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ
กับรายการเซฮายและขอฝากรับค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นชิ้นนี้ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้เป็นมินิมาการองสีฟ้านะคะ ต่อไปเป็น บิสกิตนะคะสกุชี่ยาง ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จริงมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ตกลงไปอยู่ด้านใต้ แล้วเราขี้เกียจหยิบนะ ก็ นี่แหละ คือกองทัพสกุชี่ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หอมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ